วันนี้เราจะพานั่ง Business Class การบินไทยไปเที่ยวศรีพันวานะครับ ตอนต้นคลิปเนี่ยเราลืมเอาฐานไมค์มานะครับ เสียงมันจะไอ้นี่หน่อยนะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปซื้อฐานให้ที่หลังนะครับ ก็เดี๋ยวเสียงจะค่อยๆดีขึ้น เมย์มาด้วยนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นทริปบินภายในประเทศก็จริงนะ แต่ว่า Business Class ของการบินไทยเขาให้น้ำหนักกระเป๋าถึง 40 กิโลต่อคน แล้วก็เป็น Silver ด้วยก็เพิ่มอีกคนละ 10 กิโล ดังนั้นเนี่ยได้คนละ 50 กิโลดังนั้นเนี่ยแบกบ้านไปได้เลยนะฮะ
ใส่ทุกอย่างไปก็ย่อมได้
ทีเนี้ยตอนเช้าเนี่ยเราไม่ได้จอดที่สุวรรณภูมิ ถ้าเราขับรถมาจอดที่สุวรรณภูมิเนี่ยมันจะค่าจอดรถเนี่ยวันละ 250 แต่ว่าวันนี้เราใช้บริการเข้าไปใน Google อ่ะพิมพ์ว่าที่จอดรถสนามบินสุวรรณภูมิอะไรเงี้ยมันจะขึ้นมาเป็นเพจเลยนะครับ เราก็จะกดลิงก์ไปเรื่อยๆ ก็เราจอด 3 วันราคารวมกันเบ็ดเสร็จเนี่ย400 กว่าบาท ก็มันจะอยู่ใกล้ๆสุวรรณภูมิ แล้วพอเราไปจอดปุ๊บเนี่ยเขาก็จะยกกระเป๋าแล้วก็ขับรถตู้มาส่งเราที่นี่ถึงหน้า gate เลยแล้วขากลับเนี่ยเราก็โทรไปหาเขาตอนเครื่องลง แล้วเขาก็จะเอารถมารับใช้เวลาประมาณ 5 นาทีถึงนะครับถ้ารถไม่ติด ตรง boarding pass มันจะเขียนว่า you are invited to Royal Sing Lounge ด้วยนะครับ มันก็จะสามารถใช้ lounge ได้ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นชั้น Royal Sing นะครับ จริงๆ เนี่ยคลิปเราอ่ะมันลงที่หลังนานนะครับ ดังนั้นเราเลยถ่ายได้ แต่จริงๆอ่ะถ้าสมมุติว่าเราไปเที่ยวนะ อย่าถ่ายข้อมูลอะไรพวกนี้แล้วก็โพสต์ลงโซเชียลนะครับ พวกนี้มันสำคัญ มาแล้วนุ่นมิม พี่เจี๊ยบ พี่น้อง พี่เอ๋ พี่วุฒินี่แก๊งไปศรีพันวากัน นี่เขาจะมีโซนให้ใช้คอมด้วยนะฮะเขาจะมีโซนห้องน้ำตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีส่วนของ garden ตรงนู้นด้วย อ๋อ ส่วนของ garden ก็คือส่วนที่เป็นวิวสวนแบบนี้นั่นเองนะครับ เดินทะลุมานิดนึง ในโซนของกินก็จะมีปาท่องโก๋นะครับ มีซาลาเปาต่างๆ มีพาย คีชข้าวโพด พิซซ่าชีส มีพวกโซนแซนด์วิชนะครับ Danish วานิลา แล้วก็เป็นเค้กต่างๆ น้ำผลไม้ก็มีนะครับ ตรงนี้จะเป็นนมถั่วเหลือง น้ำมะเขือเทศ น้ำส้ม ตรงนี้จะเป็นในมุมของชากาแฟ จะเป็นเครื่องเนสกาแฟแบบนี้ แล้วอันนี้จะเป็นเอสเปรสโซ่หรือกาแฟดำ แล้วก็จะเป็นชาต่างๆ ตรงนี้มีโซนของผลไม้ แล้วก็จะเป็นโซนของตู้น้ำอัดลมนะครับ ต่างๆเนาะ ตรงนี้ไม่รู้ว่ามันเป็นช่วงเช้าหรือเปล่า เพราะว่าของกินค่อนข้างน้อย ไม่ได้มีเยอะมาก ก็เป็นแซนด์วิชทูน่าเย็นๆ ยำกุนเชียง เปรี้ยวตัดหวานอร่อยดี พายไก่ พายหอม อันนี้อะไรสักอย่างอยู่ในตู้อ่ะ หอมเนาะคนพวกนี้ Business ก็จะมีคิวพิเศษนะฮะ แต่ก็จะมาติดกับ Business ด้วยกันอยู่ดีนี่คือโฉมหน้าเครื่องที่จะบินไปนะฮะไม่ใช่ นี่ลักษณะที่นั่งของเรากับเมย์นะครับข้อเสียของการนั่ง Business Class นะครับเราก็จะได้นั่งแยกกันแบบนี้นั่นเองนะครับแต่มันก็เป็นเรื่องดีใช่ไหมอ่ะเรามาดูว่ามีอะไรบ้างอย่างแรกพอเรานั่งแบบนี้นะครับเขาก็จะมี อันนี้เป็นหมอนให้นี่ภูเก็ตนะ นะครับแล้วก็ผ้าห่มนะครับคือจริงๆมันเป็นเครื่องที่เขาจะบินไปต่อที่แฟรงก์เฟิร์ตด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยก็จะเป็นเครื่องลำใหญ่เลยนะครับด้านหน้าเราเนี่ยก็จะเป็นทีวีที่จอใหญ่แบบนี้แล้วก็ นะครับตรงนี้ก็จะเป็นที่วางเท้าหรือเราจะวางของก็ได้ข้างล่างก็จะสามารถ สอดเท้าเข้าไปได้เหมือนกันนะครับตรงนี้เปิดออกมา สามารถเปิดออกมาได้ ก็อ๋อจะเป็น ถาดอาหาร นั่นเองนะครับแบบนี้ เลื่อนได้แล้วเขาก็จะเริ่มมาเสิร์ฟน้ำ นะครับมีชามะขามน้ำส้มน้ำเปล่านะครับ มาถึงก็เสิร์ฟเลย มีแอปเปิลด้วย มันเป็น ไม่หวานมากนะเป็นความรู้สึกที่ยัง ใช้ได้อยู่ ส่วนด้านบนเราก็ยังสามารถเก็บของได้นะครับเหนือ ด้านบนของเราถ้าเราจะ ไม่ใช้อะไรเราก็เก็บด้านบนได้แต่ก่อนเราสงสัยว่าเวลาทำไมเราขึ้น Eco เนี่ยมันสตาร์ทที่นั่งที่แบบ 20-30 กว่านะครับเพราะว่า 1 2 3 4 5เนี่ยมันจะอยู่ตรงชั้น First กับชั้น Business นั่นเองนะครับ ตรงนี้เขาก็จะเรียงไปเรื่อยๆเวลาขึ้นเครื่องเนี่ย เข้าใจคำว่า Business First เลี้ยวซ้ายแล้วนะครับเพราะเขาจะให้มาขึ้นทางหัวเรือนะครับหัวเครื่องนะครับคือความดีงามคือสำหรับการนั่ง Business เนี่ยมันก็จะมีที่ในการวางขาวางของได้นะครับ Space ตรงนี้จะเยอะค่อนข้างเยอะแล้วก็จะมีพื้นที่ในการเก็บของจุกจิกเล็กน้อยตรงด้านข้างนี้ด้วยนะครับด้านข้างก็จะเป็นแบบนี้ไม่อึดอัดนะครับก็จะเป็น หน้าต่างแล้วก็ที่นั่งก็จะเป็น1 2 1นะครับก็จะเป็นแบบนี้เราจะพยายามถ่ายไม่ติดหน้าคนอื่นนะแต่ว่าติดมาเล็กหน่อยก็จะเป็นเพื่อนๆเรานะครับที่มาทริปเดียวกันเราของไปเก็บข้างบนนะครับแล้วก็พอมาถึงเนี่ยเสิร์ฟน้ำเสร็จแล้วเขาจะเสิร์ฟผ้าร้อนตรงนี้นะครับเขาใช้ที่คีบให้เรา ร้อนจริงตัวลักษณะเข็มขัดนะครับจะเป็นแบบนี้มันจะเป็นเข็มขัดที่คาดกลางลำตัวแบบนี้ด้วยนอกจากตรงนี้จะเป็นถาดวางอาหารนะครับตรงนี้เขาก็จะมีกดตรงเนี้ยมันจะเป็นที่สำหรับที่เราเอาไว้แขวนชุดสูทหรืออะไรอย่างนี้ได้ด้วยนะครับ ตรงนี้ก็ปกติเขาจะเป็นที่วางขาได้ด้วยนะครับสำหรับเหยียดขาแล้วก็นอนไล้ได้ จริงๆตรงเนี้ยมันสามารถปลดได้นะครับ พอปลดออกมามันก็จะเป็นเข็มขัดที่รัดแค่เอวปกตินะครับปลดเข้ามาใช้มือเดียวอ่ะชึบ เนี่ยมันก็จะเหลือแค่ที่คาดเอวปกติ แบบนี้แบบที่นั่งปกตินะครับ เวลาเครื่องกำลังจะขึ้นนะครับ ตอนนี้เขาบอก delay 15 นาที เดี๋ยวเราอัดคลิปอีกนิดนึงนะครับ ตอนเครื่องกำลังจะขึ้นเนี่ย ให้เราเอาสายคาดไหล่ตรงนี้นะครับมาเหน็บกับตรงที่เราปลดล็อกไปด้วย เพราะว่าตรงนี้มันสามารถดึงให้ยืดออกมาได้นะครับ ส่วน จอยสติ๊กตรงนี้ นะครับ เราสามารถกดปุ่มตรงนี้เขาก็จะเด้งออกมานะครับ เราก็สามารถดึง ยืดยาวออกมาตรงนี้ได้นะครับ ส่วนเวลาจะเก็บเนี่ยมันไม่นี่ใช่ไหม เราก็กระตุกดึงออกมานิดนึง มันก็จะไหลกลับเข้าไปตรงนี้นะครับ แล้วก็ตึ๊บ นะครับ ส่วนทีวีตรงนี้ที่เป็นจอสัมผัสเนี่ยนะครับ ก็จะทัชได้ค่อนข้างลื่นได้ดีกว่าที่เราเคยนั่งลำใน Eco นะครับ แต่ว่าไม่แน่ใจว่าลำนั้นอาจจะเป็นลำเก่าแล้วข้อมูล ซอฟต์แวร์มันอาจจะไม่อัปเดตด้วยก็ได้ แต่ว่าอันนี้ก็จะ ทัชได้เร็วนะครับ แล้วก็ดูพวกหนังพวกอะไรเงี้ย หนังใหม่ก็ค่อนข้างมีดีเลย มีพี่นาค มี Bad Genius นะครับ ฉลาดเกมโกง มี Lion King มี Annabelle มี Anna ด้วยนะครับ เรื่องนี้สนุกดูแล้วนะครับ Harry มีหนังดีๆหลายเรื่องนะครับ แต่ว่าอันนี้เราไปแค่ภูเก็ตเองเสียดายรอบนี้เราไม่ได้บินไกลนะครับ แล้วก็ข้อมูลต่างๆนะฮะ ตอนนี้เราบินเป็น flight เช้านะครับ ตรงนี้ข้อมูลตรงนี้ยังไม่ขึ้นนะครับ ว่าเวลานานเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้จะเป็นในส่วนของไฟอ่านหนังสือนะครับ มีนิตยสารให้อยู่ ตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ตรงในส่วนของด้านบนตรงนี้ก็จะเป็นไฟ2ดวงให้ตรงนี้ แล้วก็ ตรงนี้ไม่แน่ใจว่าคืออะไร ไม่กล้ากดนะฮะ เมื่อกี้เห็นพนักงานเขาเปิดตรงที่เก็บของเนี่ย เวลากดตรงนู้นปุ๊บมันจะค่อยๆแบบเป็น soft open soft close นะครับ ตรงนี้ ตรงนี้เรารู้แล้วว่าพอเรากดตรงนี้ปุ๊บ มันจะเป็นการปรับไฟอันนี้นะครับ กดครั้งแรกไฟจะ หรี่หน่อย กดครั้งที่2สว่างขึ้น กดครั้งที่3สว่างขึ้นอีกแล้วก็กดครั้งที่4ดับ ส่วนตรงนี้จะเป็นไฟ ซ่อนตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นไฟเปิด ตรงนี้ กดอีกทีก็จะปิด ตอนนี้เครื่องขึ้นแล้วนะครับ สิ่งที่อยากจะให้ดูตอนนี้คือผ้าห่มของที่เนี่ยเป็นผ้าห่มที่ ไม่ใช่ผ้าห่มแบบบางๆนะครับ จะเป็นผ้าห่มหนาเลย เราสามารถแบบห่มคลุมได้ทั้งตัวเลย ถ้าเรานอนราบ 180 องศานะครับ แต่พอเรากดตรงนี้ไว้นะครับ ก็จะเหยียดมาเรื่อยๆแบบนี้ เราสามารถนอนลงได้แบบนี้เลยนะฮะเนี่ย 180 องศาแบบนี้ได้เลย จริงจังมากอ่ะเป็นการนอนที่แบบ นอนจริงจังเลยอันนี้ดูจากอันนี้ก็ได้นะครับสภาพของการนอนราบนั่นเอง นี่ยังไม่ได้นอนราบใช่ไหมพูดอะไรไม่ได้ยินหรอกไม่อยู่ที่เรานี่นะฮะก็จะนอนไปแบบนี้เลย คู่นี้เขาก็จะนั่งคู่กันแบบนี้เลยนะฮะ พี่เจี๊ยบกับพี่น้องมีไม่มี ขอบคุณครับ เขาก็จะเดินมาถามนะครับว่าเราจะรับอาหารไหมนะครับซึ่งแน่นอนนะครับเราเป็นช่องรีวิวอาหาร ดังนั้นไม่พลาดนะเขาจะเปิดแล้วก็ปูผ้าตรงนี้ให้คือจริงๆเวลาเรานอนอยู่เนี่ยแล้วเราจะลุกนะครับเราใช้ปุ่มเนี้ยปุ่มเดียวเลยก็ได้คือถอยเก้าอี้มันก็จะค่อยๆถอยมาให้นะครับให้เราปรับมาอยู่ในระดับที่เรากินง่ายหน่อยละกันเนาะนี่ก็เหยียบเก้าอี้มาข้างหน้านะครับเป็นการเหยียดเท้ากินคือ feeling ตอนนี้เหมือนตอนที่นอนอยู่ห้องพิเศษของโรงพยาบาลกึ่งนั่งกึ่งนอนนะครับแล้วก็มี โต๊ะอาหารตรงนี้นะครับอาหารที่เสิร์ฟนะครับก็คือจะเป็นพาสต้าหรอหรือสปาเกตตี้ จำไม่ได้ว่าเส้นนี้เรียกอะไร นะครับแล้วก็จะมีขนมหวาน เวลาเขามาเสิร์ฟเนี่ย จะมีชุดช้อนส้อมเป็น full option แบบนี้ให้เลยนะครับอันนี้จะเป็นเกลือพริกไทยตรามือแล้วตรงนี้จะเป็นไม้จิ้มฟันนะครับจะเป็นมีดช้อนสำหรับทานของหวานช้อน แล้วก็ส้อม วันนี้จะเป็นมุมกล้องอีกแบบนึงแล้วกันนะครับก็ แกะอันนี้ออกมา ฉีกออกมาตรงนี้จะเป็นผ้า napkin นะครับซึ่งตอนนี้บนตัวเราเป็นผ้าห่มอยู่แล้วก็ ปู napkin ทับไปอีกขั้นหนึ่งพาสต้าไก่เนี้ยกลิ่นชีสชัดมากนะครับตรงนี้จะมีกลิ่นชีสที่ รุนแรงพอวางปุ๊บเนี่ย จะตัวกลิ่นเนี่ยชัดมากๆเลยนะครับ ลองชิม เส้นเนี่ย จิ้มไปเนี่ย เหนียว เหนียวแล้ว แข็งเป๊กเลยคือเนี่ยอยากให้ดูตอนสัมผัสที่แบบส้อมจิ้มเข้าไป นี่กดสุดแล้วเนี่ย <laughs> ไม่ทะลุไก่ให้เยอะเนื้อเนื้อเลยอ่ะเป็นชิ้นใหญ่แบบนี้เลย ไก่อร่อยมีความเค็มๆหอมรสชาติออกไปทางเหมือนจะหวานแต่ไม่หวานอ่ะเหมือนจะเค็มแต่ไม่เค็มเป็นรสชาตินวลๆแต่เข้มข้นมีกลิ่นสัมผัสของชีสเยอะมากแปลว่าเส้นแต่ละส่วนเนี่ยมันจะมีความแข็งนุ่มไม่เท่ากัน ตรงเนี้ยเหมือนมันไม่ค่อยโดนซอสเนี่ยตรงเนี้ยแข็งมากแต่ตรงกลางๆที่โดนซอสเนี่ยมีความนิ่ม แต่สิ่งหนึ่งเนี่ยอย่าลืมนะว่า เนี่ยคือไฟล์สั้นที่บินภายในประเทศปกติเนี่ยเวลาเราบินแค่ชั่วโมงนิดๆแบบเนี้ยเวลา บิน eco ไปเชียงใหม่ไปอะไรเงี้ยเขาไม่มีอาหารมื้อหนักแบบนี้ให้แต่ว่าเนี้ยเป็นอาหารมื้อใหญ่ที่มีให้นะครับแล้วก็เดี๋ยวดูของหวานนะครับอันช้อนที่เป็นอันเล็กสุดเนี่ยน่าจะเป็นช้อนที่เอาไว้คนกาแฟมากกว่านะครับส่วนนี้จะเป็นเซตสำหรับของหวานด้านล่างจะเป็นเนื้อลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็มีแบบนี้ตามที่เห็นเลยแล้วกันเนาะ ไม่รู้จะบรรยายยังไงด้านล่างเป็นข้าวเหนียวดำหอมข้าวเหนียวดำมากอะแล้วก็มี กลิ่นหอมของฝอยทองตัดด้านบนอีกไม่หวานรุนแรงแต่หวานหวานเลยนะแต่แบบไม่ได้หวานจนแสบแต่ว่าอุณหภูมิจะเย็นๆนิดหน่อย กินเยอะๆก็หวานนะนี่คือภายในห้องน้ำนะครับก็จะไม่ได้กว้างมากก็จะเป็นไซส์เดียวกับน่าจะเป็นไซส์เดียวกับ Economy ถ้าแบบเอาสูทมาก็จะแขวนไว้ตรงนี้ได้ก่อนที่จะทำธุระนะครับพอเราผลักจากข้างนอกมานะครับก็จะเป็นแบบนี้เราก็ล็อกประตูซะ นะครับ เนาะแล้วก็อันนี้จะเป็นแก้วไว้สำหรับบ้วนปากนะครับน่าจะ มีทิชชู่ให้ตรงนี้แล้วก็จะมีน้ำเย็นน้ำร้อน เลือกได้นะครับเลือกตรงนี้ปุ๊บ มันก็จะวิ่งน้ำร้อนอย่างเดียวกดตรงนี้กึ่งกลางแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นน้ำเย็นนะครับตรงนี้ก็จะน่าจะเป็นเซ็นเซอร์น้ำตรงนี้เขาไม่ได้ให้กินนะครับตรงนี้ก็จะเป็นเอาไว้ hand soap เอาไว้ล้างมือนะครับเป็นน่าจะเป็นน้ำหอมเหรอนะครับ แล้วก็นี้ก็จะเป็นผ้านะครับน่าจะเป็นผ้าเช็ดมือหรือเปล่าไม่แน่ใจส่วนนี้ก็จะเป็นเป่าแห้งนะครับอันนี้ก็คือกด ชักโครกเวลาจะกดชักโครกปุ่มตรงนี้ก็คือให้ปิดฝาลงไปก่อนแล้วมันก็จะปิดตรงนั้นลงไปนะฮะ ตรงนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าไว้ทำอะไรนะครับเปลี่ยนผ้าอ้อมเด็กหรืออะไรหรือเปล่านะครับ ตรงนี้ก็จะมีกระจกเอาไว้เช็ดความเรียบร้อยในส่วนของท่อนล่างและนี่คือทั้งหมดของการรีวิวใน flight จากกรุงเทพไปภูเก็ตนะครับขึ้นที่สุวรรณภูมินะครับสำหรับการบินไทยในทริป Business Class ของเรานะครับในวันนี้นะฮะก็จะเป็นทริปสั้นๆเป็นคลิปที่เราจะรีวิว Facility แต่ละอย่างวันนี้ตอนที่จะถึงนะครับเขาก็จะประกาศว่าอีก10นาทีเครื่องจะลงแอร์เขาก็จะเดินในแต่ละที่นั่งนะครับแล้วก็จะไล่สวัสดีแล้วก็ขอบคุณเราทุกคนเลยนะครับ สำหรับวันนี้เราก็ขอบคุณคนดูด้วยเหมือนกันแล้วก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้าจะเป็น vlog เต็มๆของการเที่ยว 4,000 วาของเราอันนี้เราจะตัดจบแค่การรีวิว flight เที่ยวบินอันนี้นะครับคลิปมันจะได้ไม่ยาวไปเนาะจะได้ไม่น่าเบื่อกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามเอาไว้คลิปต่อไปเป็น 4,000 วาแล้วเจอกันครับบ๊ายบายสวัสดีครับ